สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกประเด็นร้อนๆกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเรื่องใหญ่ที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเลย คือการซ้อมรบครั้งสำคัญของรัสเซีย เมื่อเดือนตุลาคม 2025 ที่ผ่านมานี่เอง
สวัสดีค่ะ
ที่มันน่าสนใจมากก็คือ มันไม่ใช่แค่การซ้อมรบปกติทั่วไปนะแต่มันเป็นการเอาการซ้อมใหญ่ประจำปีของกองกำลังนิวเคลียร์เชิงยุทธศาสตร์ มารวมเข้ากับการซ้อมรบระดับภูมิภาคซาปัด 2025 ด้วย
ใช่ค่ะ ซึ่งการรวมกันแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะคะ มันการส่งสัญญาณที่ซับซ้อนมาก
ครับ แล้วมันส่งสัญญาณอะไรบ้างครับ ดูเหมือนจะมีความหมายหลายชั้นซ่อนอยู่
ๆ ค่ะ ถ้ามองผิวเผินก็เหมือนซ้อมตามปกติ แต่จริงๆ แล้วนี่คือการแสดงออกถึงสิ่งที่เรียกว่าการบีบบังคับเชิงยุทธศาสตร์ หรือ strategic coercion ที่เขาคิดมาอย่างดีแล้ว
การบีบบังคับเชิงยุทธศาสตร์
ค่ะ เป้าหมายชัดเจนเลยคือต้องการโชว์ศักยภาพทางทหารทั้งหมด ที่รัสเซียมีตั้งแต่สงครามแบบผสมผสานการใช้อาวุธนิวเคลียร์ในสนามรบ ไปจนถึงการตอบโต้ด้วยนิวเคลียร์แบบเต็มพิกัด
อ๋อ ครบวงจรเลยนะครับ นั้นประเด็นที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็น่าจะเยอะพอสมควรเลย ทั้งเรื่องการออกแบบที่จงใจรวมการซ้อมรบเข้าด้วยกัน
ค่ะ แล้วก็เรื่องอาวุธใหม่ที่เปิดตัวอย่าง Oreshek ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงตัวนี้
ใช่ครับ ตัวนี้น่าสนใจมากว่ามันจะเปลี่ยนเกมยังไง และมันส่งผลต่อหลักนิยมทางทหารของรัสเซียหรือเปล่า
ถูกต้องค่ะ รวมถึงบริบททางภูมิรัฐศาสตร์ตอนนี้ด้วยที่มันตึงเครียดอยู่แล้ว ทั้งเรื่องการทูตที่แบบว่าหยุดชะงักไป ส่วนที่สัญญาณ New START ก็ใกล้จะหมดอายุอีก